วันนี้มีเยี่ยมญาติครับ
มันมีคำถึงของทหาร
ครับ
เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วอย่าเพิ่งเลี้ยว
ใช่ นี่แล้วก็
ยิ้มใช่ป่ะ
ใช่ครับ อย่าเพิ่งเลี้ยวนะครับ
คิดถึงไหม
เออ
คิดถึงมากค่ะ
ตื้นตันใจ ตื้นตันนะรู้สึกเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ
เปลี่ยนครับ
เราตอบตรงผมไม่เอานะบอก
ทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ หนึ่งสองสามสวัสดีมึงก็จริงจังไปวันนี้วันอาทิตย์เขาถ่างไปทำงานหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
โอเค
ผมพลทหารพิทยาแซ่ฉัวครับ
ครับผมพลทหาร frankthanatsaran ครับ
ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์
ครับ
ที่มีความสุข
ครับ
เพราะวันนี้มีอะไร
วันนี้มีเยี่ยมญาติครับ นี่เรามีโหพิซซ่านะครับ
เราก็ถือว่าเป็นเพื่อนกับพลทหารน้องทหาร
ใช่ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มาเยี่ยมญาติเราก็มาเยี่ยมน้องซะหน่อย
ใช่ก็มีของติดไม้ติดมือมาฝากน้องๆ
ใช่แล้วก็จะพาแฟนๆนะครับ มาดูว่าเฮ้ยบรรยากาศในการเยี่ยมญาติเนี่ยในกรมทหารมณฑลทหารบกที่ 11 เนี่ยเป็นยังไงไปกันเลย
ไปเลย
ก็นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ
อ้าวเจ้าคนบ้านใดนี่
คนกรุงเทพ
เจ้าซื้อยังครับ
ซื้อมาครับ
มาก
ซื้อมากสกเบิก มากไรลูกผู้หญิงรัวเลยนะ
แม่ครับแม่
อ๋อแม่โอ้คิดฮอดบ้านบอ
คิดฮอดอยู่ครับ
ตั้งแต่เข้าหน่วยฝึกมาเนี่ยได้คุยกับที่ทางบ้านบ่อยปะ
ไม่ค่อยบ่อยครับ คุยเป็นบางครั้งครับ
เพราะว่าไม่อยากคุย
ต้องฝึกครับ
อ๋อต้องฝึกเพราะว่าตามรปจเขาจะมีให้ใช้โทรศัพท์อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เดินทางมา 3 สัปดาห์แล้วอีกแค่ 6 สัปดาห์ก็ฝึกเสร็จแล้ว
ใช่เฮ้ยถามน้องข้างหน่อย
คิดฮอดคนที่บ้าน
ก็คิดถึง
มีอะไรอยากฝากคนทางบ้าน
ก็เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วครับ
มันมีคำถึงของทหาร
ครับ
เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วอย่าเพิ่งเลี้ยว
ใช่นี่แล้ว
ยิ้มใช่ป่ะ
ใช่ครับ อย่าเพิ่งเลี้ยวนะครับ
นี่ไงเขาอยู่กับแฟนเขาด้วยคิดถึงไหม
คิดถึงมากค่ะ
เอาแล้วเอามือปิดหน้าไว้ทำไมอ่ะไหนบอกให้ถ่ายพี่เขาให้ดูไม่ใช่เหรอ การฝึกทำให้ผมอันนี้ไม่เลยคือการฝึกก็ปกติทุกอย่างเพียงแต่ว่าแค่ความคิดถึงบ้านเงี้ยครับพี่ครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่นี่เขารู้จักเพลงพี่ด้วยนะ
ร้องก่อน
ไหนร้องนี่ร้องเพลงพี่เขาร้องว่าไงนะ
เพลงนี้ป่ะรักแรกมันลืม
โอ้ตาย นี่ก็เป็นบรรยากาศ
ใช่
โต๊ะแรกนะฮะโต๊ะริมด้วย
แค่
ผ่านมาเพียงสบตาเป็นนักร้องได้แล้วเนี่ยไปกันต่อดีกว่าเดี๋ยวเราจะไม่จบขอนั่งด้วยครับคือจริงๆแล้วก็คือเห็นโต๊ะนี้อาหารดีครับก็เลยหิว เป็นไงวันนี้เยี่ยมญาติครั้งแรกญาติเราคนไหนฮะ
ผมให้เพื่อน
อ๋อญาติไม่ได้มาเป็น buddy กัน
เป็น buddy กัน เป็นทหารมันต้องเป็นมี buddy นะ
ใช่เป็นทหารมันต้องมี buddy งั้นเราถามก่อนรู้สึกไงบ้างวันนี้ได้เยี่ยมญาติ
ก็ดีใจอยู่ครับตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ครับตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
คนข้างๆนี่แฟนหรือเปล่า
แฟนครับ
ถามคุณพ่อคุณแม่ดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากไม่ได้เจอนาน
ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับก็ดีใจที่ลูกชายมารับใช้ชาติเป็นทหารเนาะ
ครับ
ก็ตื้นตันใจ
ตื้นตันนะรู้สึกเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ
เปลี่ยนครับ
เราตอบตรงผมไม่เอานะพ่อ
แต่ก่อนอยู่บ้านก็คือกินเล่นเที่ยวธรรมดานะครับอันนี้ก็จะมีระเบียบวินัยขึ้น ก็จะมีความรับผิดชอบในตัวเองอย่างนี้แหละครับ
กลับบ้านไปคุณพ่อสั่งซ้ายหันขวาหันแล้วคุณพ่อเต็มนกหวีดไปเลยนะปิดนี่ลงไปหมอบเลยนะฮะหนึ่งความรู้สึกดีๆจากอีกหนึ่งครอบครัวนะครับและอย่างเรานี่เรามาจากที่ไหนนะครับ
มาจากอุดรครับ
มีอะไรจะฝากถึงคนที่บ้านไหมเขาไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเผื่อเขาไปเปิดดู
คิดถึงทางบ้านมากครับผมอยากจะไปกอดครับ
แล้วแต่เราอยู่ได้ไหมบอกเขาเขาจะได้สบายใจ
อยู่ได้ครับผมสบายดี
เป็นกำลังใจให้
ครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับไปครับใกล้ถึงวันแล้วครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
อย่าเลี้ยวนะเธอ
รอแป๊บเดียวอย่าเลี้ยวนะเธออันนี้มีแฟนหรือยังฮะ
มีแล้วครับ
แล้วไม่เลี้ยวนะ
ไม่เลี้ยวครับ
มั่นใจดิ
มั่นใจ
มั่นใจ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับรู้สึกยังไงบ้างไม่ได้เจอครอบครัวมานาน3 อาทิตย์
รู้สึกคิดถึงครับอยากเจอวันนี้ก็ดีใจที่ครอบครัวมาหาครับ
แม่รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาเจอลูก
ดีใจค่ะที่ได้มาเจอลูกปกติลูกไม่เคยแบบว่าไปนานขนาดนี้
ไม่เคยห่างกันนานนะครับมันก็จะมีความคิดถึงนะ
ค่ะ
เราเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับแม่
อ๋อรู้สึกว่ามีความเป็นระเบียบในตัวเองขึ้นค่ะ เป็นห่วงเกี่ยวกับว่าในนี้มีกฎมีระเบียบอะค่ะกลัวน้องแบบว่าจะอึดอัดเคยแบบว่าเคยใช้ชีวิตแบบอิสระอะค่ะ
เราใช้ชีวิตในนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช้ชีวิตก็เหมือนปกติครับอยู่กับเพื่อนอยู่กับครูอะไรเงี้ยมีอะไรก็ปรึกษาครูหรือเพื่อนได้บอกเพื่อนบอกครูได้ครับครูก็คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาครับ
วันนี้ก็ดีใจด้วยเต็มที่นะครับขอให้มีความสุขในวันเยี่ยมญาตินะฮะ
ครับขอบคุณครับ
คิดถึงที่บ้านไหม
คิดถึงมากครับ
อันนี้ใครมาหาบ้างเนี่ย
มีแฟนกับเพื่อนครับผมเพราะว่าตายายไม่สะดวกมา
ถ้าตากับยายเนี่ยซอมเบิงเราอยู่
อยากจะบอกอะไร
อยากบอกว่าคิดถึงนะครับทนรอผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะรีบกลับไปหานะครับ
ฝากบอกยายหน่อยเผื่อเขาอยากรู้จากทางบ้านเนี่ยว่าเฮ้ยมาเป็นทหารนี่มันลำบากไหมอยู่ได้ไหม
ที่นี่ไม่ได้ลำบากเลยครับผมสบายอยู่สบายแล้วก็เรื่องการกินดีไปหมดเลยครับผมใช่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยแค่เราคิดถึงมากก็เฉยๆใช่แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงที่นี่อยู่สบายจริงครับ
ถ้าไม่สบายบอกได้เลยนะ
ได้ครับ
นี่ดูจากแววตาก็รู้ว่าไม่ได้เตรียมคำตอบมา คือถ้าเตรียมคำตอบมาเนี่ยเขาจะต้องนั่งแข็งๆแล้วจังหวะแล้วก็คือผมมันดีดีดีครับพี่ดีครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงคุณตาคุณยายด้วยน้องก็คิดถึง
ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณครับ enjoy ครับ enjoy แบงค์วันนี้เราซื้อมาเยอะขนาดนี้นี่ซื้อมาให้ใครครับเนี่ย
อันนี้ซื้อมาให้น้องๆทหารใหม่ที่ญาติเนี่ยเขาติดภารกิจแล้วก็มาไม่ได้ครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องทหารใหม่ 166
ใช่ครับ
แล้วนี่เป็นวันเยี่ยมญาติครั้งแรกนะครับคิดถึงบ้านไหมฮะ
คิดถึงครับ
คิดถึงบ้านปะ
คิดถึงบ้านไหม
มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงทางบ้านไหม
ก็บอกที่บ้านว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับอยู่ที่นี่นอนหลับดีครับสบายดีครับกินดีครับผม
จริงไหมเนี่ยเพื่อนพูดจริงไหมเนี่ย
ข้างหลังอะครับมีอะไรอยากฝากถึงแฟนหรือว่าคนทางบ้านไหมครับ
คิดถึงลูกครับ
คิดถึงลูก
ตอนเดินออกจากบ้านแทบขาดใจมากครับต้องเดินก้าวออกมาลูกก็ร้องไอเราก็อยากจะอยู่ครับ
อันนี้สมัครเข้ามาหรือว่าจับ
สมัครเข้ามาครับแต่กินอยู่สบายครับไม่มีปัญหาอะไรครับที่คิดถึงมากที่สุดก็คิดถึงลูกครับ
เป็นกำลังใจให้นะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมา happy ไปด้วยกันกับน้องๆโอเคป่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปวิ่งรอบพันลอกัน
โอเค
ยอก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  เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะทำอย่างนี้ที่คงไม่ดีรู้เปล่า โอ้โห ตื่นเต้นแล้วเหงื่อแตกเลยครับเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอียังอยู่นออีแม่ กินข้าวแรงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง ว่า บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เถื่อหน้า ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่ ลูกสบายดี โอ้ตึง ก็ชิวๆนะครับวันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวกับน้องๆกันดีกว่า ก็ให้น้องๆได้พักผ่อนเพราะว่าจริงๆวันนี้เนี่ยนอกจากเป็นวันเยี่ยมญาติเนี่ยเป็นวันพักผ่อนด้วย
ครับ
คืออย่างในค่ายผมเนี่ยสำหรับใครที่ญาติไม่ได้มาเยี่ยมเนี่ยถือว่าจะใช้ในการใช้วันนี้ในการพักผ่อน
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ด้วยแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเริ่มฝึกหนักแล้ว
ใช่วันนี้ก็ต้องพักผ่อนเอาแรงกินเยอะๆเลยวันนี้
กินเยอะๆบอกพรุ่งนี้ว่าบอกว่าเตรียมตัวให้ดีๆ สัปดาห์ต่อไปจะเป็นการเริ่มฝึกเข้าในการเป็นทหารละ
ครับ
ได้ฝึกไอ้นี่ยังขว้างรถถังอะ
เฮ้ยไม่มีแต่ขว้างระเบิด
ไม่มี อ๋อเหรอ
อันนี้นะครับเป็นส่วนที่เราแบ่งไปให้น้องๆที่ ติดโควิดนะครับผมที่พักอยู่อีกที่หนึ่งครับ
ใช่ ใช่เพราะจริงผมก็เราเคยประสบแบบนั้นมาแล้วเนาะก็จะมีการทำเป็นพื้นที่เรดโซนนะครับเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเฮ้ยกักบริเวณเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้หายจากการเป็นโควิดแล้วก็มีการดูแลอย่างดีเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีอันนี้มาให้น้องด้วยเพราะน้องก็จะไม่ได้เจอญาตินะครับ
ใช่ครับ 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 ได้ ครับ อยู่นั่งนี่แหละ
นั่งด้วยได้ป่ะ
กินด้วยได้ป่ะ
กินอยู่แล้ว กินอยู่แล้ว
กินด้วยกินด้วย
น้ำจิ้มร้านนี้ยังเด็ด1 2 3เริ่ม
กินเลย
เลยครับเริ่ม ที่เปิดให้อ่ะกลัวน้องเกรงใจ รู้สึกอบอุ่นนะเพราะว่าเหมือนเราได้เห็นกับมันได้นึกย้อนกลับไปแบบ flashback กลับไปตอนที่เราเข้ามาเป็นน้องทหารใหม่แล้วก็ได้เยี่ยมญาติครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆบรรยากาศมันมากกว่านั้นคือบรรยากาศกับการที่ได้เห็นเพื่อนๆคือผมเป็นคนที่ตอนที่เป็นทหารใหม่เนี่ยมีเพื่อนที่มีลูกเยอะมากพอได้เห็นเขาได้เจอหน้าลูกมันกลายเป็นว่าเหมือนแบบเราก็มีความสุขไปด้วยอะไรเงี้ยส่วนตัวเราเองเราได้เจอญาติเราก็มีความสุขไปด้วยซึ่งวันนี้มันก็เป็นบรรยากาศที่คล้ายๆกันได้เห็นความอบอุ่นว่าเฮ้ยญาติมาบางคนเพื่อนไม่มาแต่ว่าพาไปเจอกันอะไรเงี้ย ก็รู้สึกดีครับ
ผมรู้สึกว่ามันดูอบอุ่นดีครับที่แบบเห็นญาติที่ไม่ได้เจอกับน้องๆทหารใหม่ที่จากบ้านมาตั้งแต่แบบเป็น3 อาทิตย์อะไรเงี้ยพอได้มาเจอกันมันก็รู้สึกว่ามันน่ารักมันมีความที่แบบความห่วงใยความมีแฟนมาหามีครอบครัวมีญาติพี่น้องหลายๆคนมาหาเงี้ยมีแบบซื้อของกินมาให้กินด้วยครับ
เข้าใจเลยว่าทำไมเป็นห่วงเพราะว่าในภาพจำของการเข้ามาเป็นทหารรับราชการทหารเกณฑ์นะเนาะมันเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสมากเพราะว่าสมัยแต่ก่อนมันอาจจะมีการรบอะไรเกิดขึ้นซึ่งมันจะต้องให้ระเบียบวินัยของทหารมันแน่นแต่ว่าณตอนนี้ครับมันด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างมันค่อนข้างจะผ่อนคลายความตึงเครียดลงมาเยอะมากๆแล้วก็ในรูปแบบการฝึกทหารใหม่ๆที่ลงมาจากผู้บังคับบัญชาเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เอื้อต่อทหารใหม่ให้ทุกคนเนี่ยฝึกเท่าที่จำเป็น อย่างเช่นของมทบ11อย่างเงี้ยครับเขาไม่ให้ฝึกในแดดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยซึ่งดูแลอย่างดีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับก็กองทัพบกก็จะดูแลลูกๆคุณพ่อคุณแม่อย่างดี
คือมาอยู่ที่นี่มันก็สบายเหมือนอยู่บ้านเลย กินอาหารก็แบบดีครบ5หมู่อะไรเงี้ยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแบบผลประโยชน์ให้คนที่จะเข้ามาเป็นทหาร ครับผม
วันนี้รู้สึกไงบ้างดีกว่าที่ได้เจอญาติๆครั้งแรกในรอบ3 อาทิตย์
รู้สึกดีใจมากเลยครับผมที่ว่า
ปกตินี่อยู่บ้านนี่เที่ยวไหมเที่ยวไหมปกติอยู่ที่บ้าน
ไม่ค่อยได้เที่ยวครับ ส่วนใหญ่เข้าวัดครับ
โอ้โหจริงไหมครับ เพิ่งซื้ออ๋อแสดงว่าเป็นมหาดิ
ยังไม่ถึงขั้นมหา
ไม่หมายถึงว่าเราเป็นมหาประจำกองร้อยปะเนี่ยหน่วยฝึก
ใช่ครับผม คอยนำสวดมนต์อยู่ทุกคืนเลยครับ
คุณลุงรู้สึกไงบ้างครับแบบว่าน้องเข้ารับราชการทหาร
ดีใจครับได้มาฝึกฝนมีระเบียบดี
ขอกุ้งสักตัวได้ไหมครับ
เราเพิ่งกินเอง
เราเพิ่งกินเองอุ้ยสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับเจอลูกครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ร้องไห้ก่อนครับ
โอ้ย
ตาแดงอยู่เลยคิดถึงไหม
คิดถึงคิดถึงมากครับ
คิดถึงมาก ดีใจไหมได้เจอน้อง
ดีใจมากครับ
รู้สึกเป็นห่วงไหมตอนเข้ามาแรก
เป็นห่วงค่ะ กลัวกินไม่ได้นอนไม่หลับ
มีอะไรจะบอกแฟนไหมอยู่ได้ไหม
ผมอยู่ได้ แต่ผมก็เป็นห่วงทางบ้านนะครับ ลูกกับเมียครับแล้วไหนนะ
มี
มีความสุขอ่ะ
ใช่
ฝากรายการของเรานะครับ รายการ
เลดการ์ดนะครับผม
รายการที่จะพาไปดูชีวิตทหารเกณฑ์นะครับ ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะฮะและ EP ต่อไปคุณแป๊ก
เราจะไปไหนกันครับพี่โอ
นั่นแหละครับ ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่า EP ต่อไปมันแน่นอน
เฮ้ยมัส
EP นี้เรียกได้ว่าเรามาแบบเฮ้ยมีความรู้สึกมวลๆอุ่นๆแล้ว
อบอุ่น
อบอุ่น ถ้าอยากรู้ว่า EP ต่อไปจะไปทำอะไรนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็
กดไลค์กดแชร์ช่อง Hi Boy ด้วยนะครับ
ใช่ครับจะเป็นช่องของเด็กชายหัวเกรียนทั้งสองคนนะครับ ที่จะพาทุกคนไปทำอะไรที่มันสนุกสุดๆไปเลยนะฮะถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงกันต่อ ก็ติดตามกันไว้เลยนะครับ
กันไม่คุยเลยนะครับ
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน